ชัดเจน ก่อความเสียหาย ผมพูดบอกสิเนาะดูแลคนเป็นกี่สิบชีวิต บริหารวงหมอลำกี่วง ธุรกิจมีกี่ธุรกิจ ก่อเกิดความเสียหาย ผ่านสื่อพรบคอมพิวเตอร์ เธอคิดว่าฉันพูดออกสื่อว่าฉันไม่ฟ้องคนนี่ ถ้าคนทั่วไป เอฟ ซี แบบคอมเมนต์เนี่ยข่อยบ่ฟ้องเลย คอมเมนต์ด่าค่อยทั่วไปข่อยบ่ฟ้อง แต่อันนี้นี่ ฉันก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเด้ฉันมีความสามารถเด้ คันบ่ได้มาเจอผู้นี้มันก็คงแบบเป็นอหย่างทั่วไปบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้มีแบบนี้ไปหาขาขายตะบงคนนะ เจ้าเป็นไผเจ้าสิมาบอกแบบแบบนี้กับข่อย อืมไม่มีใครเคยไม่มีใครเคยมากล้าพูดอย่างนี้กับข่อยนะ อืม ข่อยบ่แม่นคนรวยมาก่อนก็จริงแต่ข่อยบ่แม่นคนข่อยบ่แม่นคนอดคนอยากมาก่อน อืมบ้านช่องก็มีอยู่ บ่ไปทั่วทิศทั่วแดน มารยาท อยากได้แสงอยากหาแสง ก็ใช่สิเธอแสงดับ แต่ก่อนฉันก็ติดตามเธออยู่ทุกวันนี้แสงเธอมันดับ ดับมอด เพราะปากเธอนั่งไลฟ์สดด่าคนมาสี่สิบปีเธอก็ไม่รวยไม่เจริญ อืม สาว เธอนั่งไลฟ์สดด่าคนเป็นสิบสิบปีแล้วนี่ เธอถึงไม่เจริญไงชีวิตเธออยู่ได้แค่นี้ไง เมียฝรั่งทั่วยุโรปก็โทรมาหาฉัน เอามันเนี่ยเอามันเนี่ยอีนี่ ปากมันดีครับ ข่อยก็ไม่ข่อยก็ไม่อยากเฮ็ดเล่าดอกแต่ว่า คือมานางไลฟ์สดบ่อยฉันคักแท้ ลูกน้องฉันก็มีบริษัทฉันก็มี ฉันมีค่านะเว้ยฉันมีคุณค่านะเว้ยดูแลคนกี่ชีวิต ก่อเกิดความเสียหายมาถ้าเกิดมันมีความเสียหายมานี่ ฉันดูแลคนกี่ชีวิตพนักงานกี่ชีวิต ธุรกิจเขามากไหม เจ้าของอะไรซ้ำใดแหม่เจ้าของอะไรซ้ำใดนี่แหม่จะสิว่านางบ่อยคนนี่แหม่ อืม ออกสื่อออกเสียงบักบิ๊กบักบิ๊กบ่ว่าดอก มันบ่มีหยังติดตัวมาเลย
ก็ต้องขึ้น
สี่เลขสี่ของเฮา
มาเลย
แมน เขาบ้านออกมาเบิดในเครื่องบิน มันบ่มีหยังเลย ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี คนอื่นมารยาททางสังคม มานั่งพูดเอาเรื่องคนอื่นเรื่องครอบครัวคนอื่น แล้ว แล้วจะพูดเพื่อให้มันเป็นเป็นดราม่าเพื่ออะไรนี่เขาจบกันไปแล้ว เขาจะว่าไปฮอดใดแล้วยังสิมาเว่าเรื่องอันนี้อยู่ผู้นั้นผู้นี้อยู่ ตัวยังเป็นตัวยังเป็นถึงอินฟลูเอนเซอร์เป็นผู้มีอิทธิพลทางสังคม ควรที่จะ ชี้นำทางที่มันสงบสุขไม่ใช่มาก่อประเด็นไลฟ์สดให้มันเป็นเรื่องเป็นราว เตือนแล้ว
สวัสดีครับสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ ดี ดี ห้าเจ็ดเก้าเก้า ดี ดี ห้าเจ็ดเก้าเก้า
บอกว่าแสบ เดี๋ยวหากกูเที่ยวไปเขาจะบอกอีก
ซึ่งออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่
เขาจะไปใช้เขาจะใช้รอบสองอีก
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลขห้าประตูทางออกหมายเลขห้าแอร์นะครับ
อืม เขาจะใช้รอบสองอีก ตัวเองดีแค่ไหน ไปอยู่เมืองนอกไปสี่สิบปีตัวเองมีอะไรถึงมาดูถูกคนอื่นถึงมาพูดเหยียดหยามคนอื่นขนาดนี้ ด่าฉันปุ๊บปิดท้ายขายของขายปลาแดกเท่านั้นบอก สาระ สมพ่อมันขายบวกอะเนาะ มันขายบอกเก่าอีกแหละปลาแดกมึง
ผู้โดยสารขณะนี้สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่
อืม
เอส แอล หกสี่ห้า เอส แอล หกสี่ห้าพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง
ขายไม่ได้อยู่แล้ว มึงแหงสิขายบ่ออกบอกไปเลย เธอไม่ให้เกียรติฉันฉันก็ไม่ให้เกียรติเธอ
ขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่ง Lion Comfort Seat และ Lion Seat
ทำให้เสียหาย
จากนั้นนำด้วยผู้โดยสารสูงอายุ
อินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนแบบที่เขาแบบเป็นคนดีๆแม่
ผู้โดยสารที่เดินทางพร้อมเด็กเล็กผู้โดยสารที่นั่งมาพร้อมด้วยเด็กพิเศษและผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่ง
อันนี้อย่าง มาหากอกระแสมู อยากได้แสงหรอคือพอถามฉันดีๆฉันจะได้บอกวิธีการทำ
แถวที่ สามสิบสี่ แถวที่ ยี่สิบหก ถึงแถวที่ สามสิบสี่
ไร้คุณภาพ
ขึ้นเครื่องได้ที่ประตูทางออกหมายเลข สี่
มานั่งพูดเรื่องคนอื่นแล้วก็ใส่ความไม่ที่ไม่จริง
ประตูทางออกหมายเลข สำหรับผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านกรุณาทำการถือ
พูดอย่างฉันไม่มีความสามารถอะไรเลย
กรุณาแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทางพร้อมกับบัตรที่นั่งกับเจ้าหน้าที่ณประตูทางออก
เดี๋ยว detail จะพูดให้ฟังต่างๆแต่ฉันไม่ยอมก็แล้วกัน อืม
และพนักงานบนเครื่องบิน
ต้องเป็นกรณีตัวอย่าง
ทางสายการบินขอสงวนสิทธิ์ไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารนำหมาย
คนอื่นเขาด่ากันแค่ไหนเขาไม่เคยออกชื่อกันแต่นี่โอ้โหแม่งเบาเรื่อง กูแม่ง
Ladies and gentlemen, Thai
คือยังกูเป็นพี่บ่าน้ำทางมากูไม่เขียนวิสีเบากูยัง
five S L six
เห็นว่าฉันเป็นเด็กพูดยังไงก็ได้หรอ
International Airport is now ready for boarding.
หืม แล้วคุณทำอะไรอยู่ทุกวันนี้น่ะ
Would like to invite passenger seat on
คุณถึงมา ดูถูกฉันขนาดนั้น ตัวคุณเองมีอะไรอยู่ตอนนี้
Lion
เฮ็ดหยังอยู่
then followed by incoming passenger,
เบาเรื่องกูแล้วก็คล้ายประแดกพิษไทยบอก
small
สาระ
children, passenger
หาผลประโยชน์จากฉันชัดเจน
and passenger seat
แล้วปิดท้ายขายประแดกแล้วก็ด่ากูด้วย และ เอฟ ซี ก็
row number
<coughs> ชักชวน เอฟ ซี ให้เข้าใจผิด
Please
ชักชวน เอฟ ซี ให้เข้าใจผิด
number four, gate number
ชี้นำให้คอมเมนต์ไปในทางที่มันผิด
Passenger please remain seated until the announcement.
ก่อเกิดความเสียหาย
Please present your passport and boarding pass to our staff at the boarding gate and to our cabin crew.
ก่อเกิดความเสียหายชัดเจน
The airline reserves the right not to
ถ้าไม่ จริงๆไม่พูดนะอันนี้ถ้าไม่ถ้าไม่จริงๆจะไม่พูดเลย
to the boarding gate.
แต่มันเกินไปอ่ะ ว่าเฮาอันบ่มีหยังมาแต่เมื่อนอกมามาจากฟินแลนด์ฮู้ได้จังได แล้วเจ้าของมีหยังตอนนี้ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ เอฟ ซี เข้าใจบอกว่าข่อยบ่อยากเป็นคนที่แบบว่าทะเลาะกับคนหรือว่ากล่าวร้าวกับผู้ใหญ่แต่เพื่ออย่างเงี้ยควรที่จะ แต่ก่อนเคยเอ็นดูบอกกองว่าอยู่ นั่นนี่นุ่นกับบ่ว่าอืม ไม่ชอบกันไม่รักกันไม่ว่าแต่อย่ามาไลฟ์สดด่าฉันออกสื่อ ไม่ด่าแต่ก็พูดในทางเชิงดูถูกเหยียดหยามคำว่าบักไม่ได้ติด ติดคำว่ามันบ่มีหยังมันนั่นนี่นู่นมันสิสมือนี่มันขันมันบ่เจอผู้นี้ผู้นี้มันสิได้มีหยัง ดูถูกความสามารถของกู กูบอกแค่นั้นล่ะ ขอได้ใช้คำว่ากูเพราะว่าอะไรคุณไม่ได้ให้เกียรติฉันเลย อืม ญาติกูกับบแมนพี่น้องกูกับบแมนมาเล่าเรื่องกูเปล่าเปล่า เปล่าเปล่าขายประแดกปีไทยพะนะ โอ้ยหาขวาเอ้ย ขายไปเลยเดี๋ยวมึงจริงเก่าๆกูบอกไปเลย อีซุ่มมาใส่ไล่กูบอกไปทัวร์สิบตัวเดียนมึงมีหลักฐานอย่างมากูมีเงิน เดี๋ยว อี พี สองเจอกันอยู่กรุงเทพจะไล่อีกฮอดกรุงเทพกันบ้าน บ้านเหลียวข่อยบ่เหลียว ป๊าดข่อยบ่เหลียวครับทราบพี่น้องโอ้ยเสือ เธอชอบใคร ฉันก็ไม่ว่าเลยเธอชอบใครเธอรักใครเธอไปชอบเธอ เธอไปนั่นเถอะแต่เธออย่ามาไลฟ์สดว่าให้ฉัน เธอมักไพ่ที่ตามไพ่เธอไปหลวด อืม เธอไปซาไปเพื่อมักผู้นี้เธอติดตามเพื่อเธอไปหลวด อืม แต่ว่า เจ้าฉันไปเกี่ยวของเลยบ่ อืม ชัดเจนออกชื่อฉันชัดเจน คอมเมนต์ ไปทางที่ลบด่าฉันเยอะมาก แล้วมันไม่ใช่ความจริงถ้าความจริงจะกราบนมัสการแล้วยอมรับ แต่นี่ขออภัยนะครับ คุณใส่ร้ายฉันทุกประเด็น พูดให้ฉันเสียหาย พูดให้ฉันดู ดูด้อยค่าฉันอืม อืมและฉันดูทุกปัจจุบันนี้นั่งตำแหน่ง ซี อี โอ ทำธุรกิจประกอบหลายอย่างทำให้ธุรกิจเสียหายหลายอย่าง ก็คือฉันเสียหายและไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องจริงกี่โมงเรื่องจริงกี่เมตรเรื่องจริงวันไหนกี่โมงให้เอามาพูด เธอไม่ใช่ญาติพี่น้องฉัน
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารขณะนี้สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่ เอส แอล หกสี่ห้า
ไว้บอกบอกสวงให้
เอส แอล หกสี่ห้าพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง
เปิดเวลาก่อน ได้แล้ว
เรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ที่ประตูทางออกหมายเลขสี่
สามสิบสี่
ประตูทางออกหมายเลขสี่ กรุณาแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทางพร้อมกับบัตรที่นั่งต่อเจ้าหน้าที่ณประตูทางออกและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ในนามของสายการบินไทยไลออนแอร์ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เลือกใช้บริการของเรา และขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, Thai Lion Air Flight S L six four five, S L six four five bound for Don Mueang International Airport is now ready for boarding.
นี่มา
We would like to invite all
จะครับ
ได้ครับผมมาเลยครับ
remaining passengers
โอ้ยนางยางมากออกก็ดี
please board
<laughs>
คือนาง อยู่
time at gate number four, gate number four.
ท่านเลยโอ้ยใส่แอป อีกก็ เดี๋ยวสิ หมอง
Please present your boarding pass and passport to our staff at the boarding
มามา
ไป ใช้ครับนี่
gate and to our cabin crew.
อันไปกรุงเทพ ครับพอดีมีงาน
อ๋อ
We wish you have a pleasant flight.
อ๋อไป กรุงเทพด้วยกัน
Thank you for flying with Thai
แม่นไฟดีบ้าง
บอของแอร์เชีย
Lion Air.
อ๋อเอเชีย
บ่ายโมง
เอาบ่ายโมง มาครับ
ไปอ่าน
อยู่กรุงเทพได้ครับ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่าให้แสงเขายิ่งเขาพูดแล้วเขายิ่งได้แสง แสงต่ำๆแสงโง่ๆแสงปัญญาอ่อน อย่าได้แสงแบบงงๆแล้วมานั่งไลฟ์สดด่าเราอันนั้นอันนี้เราเป็นบ้าที่ เอาตัวเองให้เราก่อนหนูทุกวันนี้หนูหนีตายมาจากสวีเดนนะ จบ มาสิเบาๆแล้วนะ มาสิเบาๆแล้วนะ โอ๊ย เบามันสุดเบาๆสวงเดี๋ยวไปเจอกันพี่น้องไปเจอกันที่สนามบินไปเจอกันอยู่กันกรุงเทพอีกคดีเบ้าอีกอยู่ คดีใช้อีกอยู่ คนคนนี้ ป้าดดิทัว บ่หูจักพรบคอมพิวเตอร์แล้วบอก ออกชื่อออกเสียงบ่หูจักแล้ว แถมใส่ลายป้ายสีเราอีกนะพี่น้อง โอเคได้ไหมเรื่องข่อยสิเอ้ากระเป๋าเงินบอยใส่ปะนี่นี่ดิ ขออนุญาตลง